สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ทั้งนักเรียนที่เข้ามาชมแล้วก็ผู้ที่สนใจรักการเกษตรทุกท่านนะคะเอาวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาบอกวิธีการคัดเลือกเมล็ดแตงโมนะคะ ว่าหลังจากที่เรานะคะ กินแตงโมไปแล้ว เราจะเอาเม็ดของมันมาปลูกต่อเนี่ย เราจะทำยังไงได้บ้าง ไม่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะ เพราะว่ามันแพงค่ะ อันนี้คุณครูก็จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นแตงโมที่คุณครูไปซื้อมาจากตลาดนะคะ มันก็มีหลายพันธุ์ผสมกันนะคะเอ่อไม่ไม่ใช่หลายพันธุ์ค่ะ อ่า มีอยู่สองพันธุ์นะคะ เป็นแตงโมพันธุ์คนขายบอกว่าเป็นพันธุ์โนรี แล้วก็พันธุ์ตอร์ปิโดนะคะ คุณครูก็จำมาได้แล้วค่ะว่าเม็ดไหนเป็นพันธุ์อะไรนะคะ แต่ว่าทีนี้คุณครูก็จะมาทำให้ดูว่าเวลาคัดเลือกพันธุ์แตงโมที่จะเอาไปปลูกต่อเนี่ย เราจะทำอย่างไรเพื่อที่ว่าเราจะได้ประหยัดค่าเมล็ดพันธุ์นะคะเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราไม่อยากไปซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วเราต้องการที่จะปลูกต่อในพื้นที่จำนวนเยอะๆเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ เผื่อว่าจะเอาไปทำเป็นอาชีพปลูกแตงโมขายได้เลยนะคะ จะได้ประหยัดต้นทุนกันนะคะ โอเคค่ะ มาดูค่ะ ทีนี้อันนี้เป็นเมล็ดแตงโมนะคะ คุณครูก็เอาไปแช่น้ำไว้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดแตงโมนะคะ ก็คุณครูทานแล้วก็เก็บมา แล้วก็เอามาใส่น้ำแบบนี้นะคะ ถามว่าเอาใส่น้ำทำไม เพื่อที่จะดูว่าเมล็ดไหนมันสมบูรณ์ สมบูรณ์ก็คือเราจะเอาไปปลูกต่อนะคะอ่ะนักเรียนก็จะเห็นว่าบางอันมันจมน้ำ แล้วก็บางอันมันลอยน้ำใช่ไหมคะอ่ะเมล็ดที่มันลอยน้ำนะคะ คืออันนี้เราก็จะไม่เอานะคะเนี่ยถ้ามันลอยน้ำขึ้นมาแบบนี้ไม่เอา เพราะว่ามันเป็นเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ ก็คือเขาจะมีฟองอากาศอยู่ข้างในนะคะ ก็คือว่ามันเป็นเมล็ดที่ลีบนะคะ เอาไปปลูกต่อมันก็อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ ทีนี้เมล็ดที่จมก็คือเมล็ดที่หนัก เห็นไหมคะ มันจะอยู่ข้างใต้นะคะ เมล็ดที่หนักมันจะอยู่ข้างใต้แบบนี้นะคะ ที่มันจมลงไป คือเมล็ดอันนี้สมบูรณ์ก็จะงอก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือมีโอกาสงอกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เราก็เอาเมล็ดที่อยู่ข้างใต้นะคะ ไปปลูก ทีนี้วิธีการก็คือพอเราเอาไป ใส่น้ำแบบนี้ เราก็จะมองเห็นแล้วว่าอันไหนเป็นเมล็ดดี เมล็ดไม่ดีนะคะ เราก็ตักออกค่ะ พอเรารู้แล้วก็ตักออกเลยนะคะ ตักออกแบบนี้นะ ตักออกแล้วก็นะคะ หาถ้วยมาใส่ค่ะ นี่นะคะ อ่ะ ตักออกเลย ตักออกนะคะ ตักออก แบบนี้ค่ะ ตักออกเลย นะคะ แล้วก็ตักออกค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอไปตักเมล็ดแตงโมที่มัน ไม่สมบูรณ์ออกก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ นำเอา เมล็ดแตงโมที่จมน้ำออกไปแล้วนะคะ ก็ใส่ในถ้วยนี้นะคะ อันนี้คือเมล็ดที่ จมน้ำ เอ้ย ที่ลอยน้ำนะคะ อันนี้คือที่ลอยน้ำนะคะ ก็ได้เอามาใส่ถ้วยสีฟ้านี้แล้วก็จะเห็นว่าใน ภาชนะอันนี้นะคะ ก็จะมีแต่เมล็ดที่จมน้ำ เห็นไหมคะ เนี่ยมีแต่เมล็ดที่จมน้ำทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดที่จมน้ำ ฉะนั้นเราก็จะใช้เมล็ดที่จมน้ำนี้นะคะ ยังไม่ปลูกนะคะ เอาไป สลิดน้ำให้แห้งก่อนนะคะ วิธีการก็เอาแบบนี้นะคะ มาใส่ถ้วย แบบนี้ แล้วเราก็ เอาน้ำออกค่ะ นี่ค่ะ เอาน้ำออก นี่แบบนี้ นะคะ เราก็จะได้เฉพาะเมล็ดแตงโม แล้วเราก็เอาตัวนี้นะคะ เอาไปตากแดด นะคะ อ่ะ เราก็จะเอาไปตากแดด เดี๋ยวขอนำไปตากแดดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็น เมล็ดแตงโมนะคะ ที่ได้คัดแยกออกมานะคะ อ่ะ เมื่อกี้ที่เป็นเมล็ดที่มันจมน้ำลงไปนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะเอามาตากแดดให้แห้งนะคะ แดดเมืองไทยเรา แป๊บเดียวก็แห้งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปตากแดดแล้วค่ะ เจ้าเมล็ดแตงโมนะคะ อ่ะ ตากแดดให้แห้งนะคะ คุณครูก็จะตากเอาไว้ให้แห้งเลยนะคะ แบบนี้ ค่ะ โอเคค่ะ ตากให้แห้งเลยนะคะ แล้วเราก็ต้องทำให้มัน แบบนี้ด้วยนะคะ กระจายกระจายไปค่ะ มันจะได้แห้งเร็วๆนะคะ อ่า โอเคค่ะ จบแล้วค่ะ สำหรับวิธีการคัด แยกเมล็ดแตงโม เอาไว้ปลูกนะคะ หลังจากที่เรา รับประทานไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเมล็ดแตงโมที่อยู่ในเนื้อแตงโม มันไม่สามารถที่จะ เพาะเป็นต้นได้ทุกเมล็ดนะคะ นักเรียนจะต้อง ทำแบบนี้ก่อนนะคะ ต้องคัดแยกออกมาก่อนแล้วถึงจะรู้ว่าอันไหนเรา สามารถที่จะ เป็นต้นได้ อันไหนงอก อันไหนไม่งอกนะคะ สำหรับวิธีการก็มีเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ จบแล้วค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เมล็ดแตงโมที่เราตากแดดไว้ทั้งวันนะคะ มันก็ แห้งแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นมันก็จะ ติด อยู่นะคะ แล้วก็ เอาออกได้ค่ะ นี่นะคะ ขยื่นขยื่นมาหน่อย ได้แล้วนะคะ แบบนี้ นี่ได้แบบนี้เลย มันก็จะแห้งแบบนี้เลยนะคะ เราก็สามารถ เอาไปปลูกได้นะคะ นี่ค่ะ ชุบ แล้วเราก็จะ เอามาใส่ พลาสติก ในถุงนี้นะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยค่ะ อ่า โอเคค่ะ นี่ก็เป็นวิธี เล็กๆน้อยๆสำหรับการ เก็บเมล็ดแตงโมเอาไว้ปลูกสำหรับ ครั้งต่อไปนะคะ เราก็จะได้มีเมล็ดแตงโมไว้ปลูกไม่ต้องไปซื้อ นะคะ โอเคค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับความรู้เรื่องการ การคัดเลือกเมล็ดแตงโม จาก ลูกแตงโมนะคะ โอเคค่ะ จบแล้วค่ะ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเอาไว้ ทำ ที่บ้านนะคะ ประหยัดต้นทุน แล้วก็ประหยัดไม่ต้องไปซื้อ มานะคะ โอเคค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย